พูดเท่าไรคนพูดก็เหนื่อยเปล่าดูในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง อย่างพระเทวทัตเป็นทั้งญาติเป็นทั้งพี่ แต่ว่าพระเทวทัตที่เอาดีไม่ได้ก็เพราะเป็นคนไม่สนใจเรื่องความดี มีจิตใจกำเริบเสบสารเพราะได้ฌานสมาบัติก็นึกว่าทรงวิเศษ ไม่ยอมเชื่อคำแนะนำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ นี่ถ้าเราไม่เอาดีที่อย่างเดียวพูดเท่าไรมันก็ไม่ดี ถ้าเอาดีแล้วดูตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำ ในบรรดาท่านพุทธบริษัทคือเปสการีธิดา ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ คือตรัสเป็นคำถามสั้นๆว่าเธอมาจากไหน และเธอจะไปไหน เธอไม่รู้หรือ หรือว่าเธอรู้หรือเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท นางมีความเข้าใจพระองค์สมเด็จพระจอมไตรยกมือสาธุในคำตอบของเธอ เมื่อพระองค์ถามว่าเธอจะมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ในข้อนี้เธออธิบายว่าการที่เธอมาจากบ้านจะไปหาพ่อนั้นพระองค์พระพุทธองค์ทราบ ถามว่ามาจากไหนหมายความว่าเธอก่อนที่จะเกิดเนี่ยเธอมาจากไหนนางไม่ทราบอันนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงสาธุ และข้อต่อไปพระองค์ทรงตรัสถามว่าเธอจะไปไหน เธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ข้อนี้เธออธิบายว่าเพราะว่าเมื่อตายไปแล้วเธอจะไปไหนนี่เธอไม่ทราบอันนี้พระพุทธเจ้าก็สาธุ